ญาญ่าเผยคลิปหนึ่งวันพันเรื่องราว ช็อตณเดชน์โอบกอด จุ๊บแก้มนานแย่งซีนไปหมด ญาญ่าอัดคลิปหนึ่งวันพันเรื่องราว ก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ช็อตหวานแย่งซีนณเดชน์โอบกอดจุ๊บแก้มละมุนสุดๆ นางเอกสาวซุปตาร์ ญาญ่าอุรัสยา ต้องบอกว่าเธอมีคิวงานที่แน่นมากๆ ทั้งงานอีเวนต์ ถ่ายหนัง หรืองานต่างประเทศที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยครั้ง เพราะฉะนั้นหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ญาญ่าจะให้เวลากับตัวเองแบบเต็มที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เธอชื่นชอบและสนใจ รวมถึงให้เวลากับคนรักด้วย ล่าสุดญาญ่าอัดคลิปก่อนเดินทางไปทำงานที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน ต้องบอกว่าในหนึ่งวันนั้นเธอใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าทุกชั่วโมงทุกนาทีจริงๆค่ะ เริ่มตั้งแต่ไปออกกำลังกาย ตีเทนนิส ออกกำลังในฟิตเนส กลับมาทำอาหาร ออกไปทำเล็บ แต่งหน้า เดินทางไปสนามบินเพื่อเหินฟ้าไปทำงาน ต้องบอกว่าในคลิปนั้นมีซีนหวานซ่อนอยู่กับช็อตที่ณเดชน์เดินมาโอบกอดญาญ่าจากด้านหลังระหว่างที่กำลังทำอาหารพร้อมกับจุ๊บที่แก้มเบาๆ ต้องบอกว่าซีนนี้ละมุนมากๆ ทำเอาแฟนๆเขินกันไม่ไหวเลยจริงๆ ว่าที่เจ้าบ่าวเขาหวานใส่ว่าที่เจ้าสาวแบบไม่มีแผ่วจริงๆค่ะ ขอขอบคุณภาพญาญ่าณเดชน์ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ